สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยาต่อนะครับ ต่อจาก อี พี หนึ่งเมื่อกี้ครับ ตอนนี้เป็น อี พี สองนะครับ ผมอยู่ใต้ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาป่าโมกนะครับ ที่บอกว่าผมจะมารอใต้สะพานป่าโมกครับ ติดติดชายตลิ่งเลยนะครับ วันนี้ เอาให้แบบจมูกเนี่ยติดขอบเรือไปเลยนะครับผม มาครับผม ผมก็สวนกันไม่เป็นไรครับ ใช่จริงๆเลยครับผม พี่เรือสอทองทารานะครับผม ถ้าพี่ดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า ทาง TikTok หรือไงก็แล้วแต่หรือผ่าน Facebook ครับ ทักทายกันมาได้นะครับผม นี่ครับผม ขออนุญาตเลยครับ เสียงกระหึ่มนะครับผม เสียงกระหึ่มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูพี่กัปตันนะครับผม เริ่มดึงกันแล้วนะครับ ลั่นลั่นเลยนะครับผมตรงนี้ ลั่นลั่นใต้สะพานป่าโมกนะครับผมพี่กำลังจะผ่านใต้สะพานไปแล้วนะครับ ถ่ายโป๊ะเรือให้ดูแล้วกันนะครับ มีทั้งหมดสี่โป๊ะนะครับ ถือว่าเรือแล่นไปค่อนข้างเร็วนะครับ ถือว่าไปไวเหลือเกินนะ โป๊ะที่หนึ่งนะครับ โป๊ะที่สอง โป๊ะที่สาม แล้วก็โป๊ะที่สี่ โป๊ะสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ที่พี่จัดขบวนกันนะครับ จำพี่ได้นะครับ พี่ตลาด พี่นายเรือคนนี้วันนั้นกระโดดน้ำโชว์ผมเลย โน่นครับ พี่ดึงผ่าน ผ่านไปแล้วนะครับ เปิดท้ายพวงยังอยู่ดีอยู่เลยนะครับ อาจจะมีพี่กระแตข้างขาวๆเห็นครับที่เขามาช่วย เดี๋ยวไปตามดู อี พี สามต่อเลยนะครับ